ท่านพัฒนันบุญมานัทและก็ทางด้านของคนที่สองมาในชุดแดงเลือดหรูทางด้านของคุณดอกอ้อวรรณสุพริงครับจากทางด้านของโรงพยาบาลภู แล้วก็ทางด้านของคุณคิตรวดีทองชิดทางด้านของคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลโพไซ และก็คุณสาสีวิมลวรรณสุพริงผู้จัดการร้าน โพไซพาฟาร์มาซี ชุดแดงขึ้นมาดอกอ้อวรรณสุพริงสวยเฉิดฉายมิดแกรนโพไซ
โอ้ใส่นะ
ดอกอ้อวรรณสุพริง
เนี่ยใส่มาฆ่าพิธีกรนะสีแดงเลยนะ
คนที่สองครับคุณครูคิตราวดีทองชิดคุณครูจากโรงเรียนอนุบาลโพไซมาในชุดผ้าไทยคราม สวยงามเลยทีเดียวเชียวแหละ เฉิดฉายครับผู้หญิงอย่าหยุดสวยท่วงท่าในส่วนของโอ้โห และคนที่แสบวัดศาสีวิมลวรรณสุพิงผู้จัดการโพไซฟาร์มาซี นี่เป็นลายในส่วนของผ้าสลูกแต่ว่ามาตัดได้สวยงามเลยทีเดียวหาที่อยู่ตามความลำบากเลยพี่อ้อ
ด้านล่างนะ ด้านล่างจะสวยกว่านะคะ
คนที่สี่ครับคุณ ทางด้านของคุณดาวิกาครับ แม็กนามาราโอ้โหนามสกุลนี่โกอินเตอร์ครับความสวยครับนี่เฉิดฉายออร่าชัดเจนและขึ้นมาบนเวทีคุณนุจรินทร์กุลโชติเฉิดฉายนางแบบที่เขาหนึ่งดูการโพสต์นี่มิดเกรดเช่นเดียวกันโอ้โห สะบัดสะโพกทีหนึ่งแหม แท้ๆ
แท้
ของแท้ คนต่อไปน้องทัพทีมครับซีรีนันทพรบ้องไพลูกชายของเสียงตอดอัจฉริยุทธ์บ้องไพน้องทัพทีมอ๋อลูกสาว โอ้ยหลงค่าลูกสาวข่อยครับแพ้ต้องกอดต้องแข้งอีพอพุนา ทับทีม
เรียกว่าสวยจนตะลึงสวยจนจำผิดเลยนะ
สวยจนตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงทับที
โอ้โหสุดยอดมากนะน้องทัพทีม
ม แล้วก็มาที่นางสาวระดา ภูมิรัตน์ครับมาโดยชุดผ้าลายสก๊อตครับสวยงามเลยทีเดียวในชุดเย็นๆและก็เดินท่วงท่าไม่ต้องสูงเพราะฉันสวยและฉันสูงอยู่แล้ว นี่บิดสองบิดสามตะคริวกินขาไปหนึ่งรอบ
หมายถึงหนูหรือเปล่าคะ
หมอเป็น คนต่อไปครับทางด้านของคุณยุพินรัตนคำมาด้วย ชุดผ้าคราม สวยงาม แล้วก็กระเป๋านี่พร้อมจะพรีเซนเตอร์อันกระเป๋าย่านลิเผาบอกกระเป๋าเรื่องไหน <laughs> คือโชว์เหลือเกิน
ชุดนี้ใส่ไปรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มาด้วยนะคะ
และคนต่อไปครับนางศิวพรสมรักนามสกุลยังไม่เปลี่ยนไปทางเนเธอร์แลนด์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองคอน
มาในทีม Working Woman นะคะ
Working Woman โซ่กระเป๋าอีกเลย มันแนวไหนด้วยกระเป๋านี่
สวยนะคะ
เอาแฟนคลับเตรียมด้วยกันแล้วกันครับ มาขยับเข้ามาเขาขึ้นมาแล้วหมอเอกครับมันถอดชุดมา8 รอบแล้วนายอภิวัตร ลุลบุตรครับ เห็ดป่านเพื่ออาชีพถอดแล้วถอดอีกซ่อมอยู่ แล้วพ่อสอต่อจนบริหารเบียกเหตุการณ์นักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองคอนพูดนะ
ถ้าไม่เกรงใจในอำเภอเสื้อข้างในก็จะถอดแล้วนะคะ
โอ้โหยังกาดทางด้านของแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำ ซิกแพคหมอเอ็กเยอะกว่านั้นอีก
ถูกต้องค่ะ
และก็ทางด้านของนายเพทายศรีสวัสดิ์ขึ้นมาเช่นเดียวกันชุดนี้หน้าตาคือแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำเอาแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณ
หน้าเหมือนไม่พอต้อง อันนั้นพี่ใหม่พัชรี
ไม่ใช่เหรอนี่แค่ชุดไทยๆเราอย่างนี้ก็ดูดีครับนำมาร่วมใน
เดี๋ยวต้อง ถ้าแดนเซอร์ลำไยนี้ต้องโชว์ซิกแพคนะคะ
โอ้แล้วก็ตามมาด้วยคนต่อไปนางกรสิริวงศาเทพ กรสิริวงศาเทพ ทีมงานณเดชน์ซุ้มต้นคูณส่งเข้าประกวดเจ้าของ
คุณหงทองน้ำคำค่ะ นายผอ.ศิวพรสมรักนะคะผู้ในการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสองคอน
ทอง และก็ทางด้านของคุณหมอเอกครับอภิวัฒน์ลุลบุตรนะครับทางด้านของนายเพไทยศรีสวัสดิ์นะครับนางกรสิริวงศาเทพนะครับเดินทางกลับไปก่อนแล้วเราถึงทางด้านของนางศิริยานึกชอบนะฮะและทางด้านของคุณพี่ดอกอ้อวันนาสุริงและก็คุณครูพิทยาทองเชีย ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หนูไม่ได้เต้นแต่ประการใดนะคะแต่ว่าโยกแรงเหมือนกัน
โยกเหรอ
ใช่ค่ะ
สุดสวยแม่สาวคิ้วโก่งสาวบ้านสำโรงสาวบ้านแก่งตา นางนาคา สาวงามขึ้นชื่อลือไทย จอมปลวกสูงมองเป้าลือไกลสุดสวยใสไหลคือสาวน้อยที่ดอนสอง ดอนชาติบันดงตะวัง สาวน้อยสาวสวยร้อยช่างสาวดงตะวังเขาลือประจำ หิงห้องทางแดง แก้มแดงในตาว่าหัว สาวสวยที่สาวบ้านสองคอนที่สาวอ่อนสอนที่สาวนาเนียงอ่อน ดินแดนโพไซ ต้องจึงใจเมื่อท่านได้มา โพไซดินแดนดอกฟ้าเหตุใดที่ว่ายกให้เป็นต่อ บ้านป่ากะลา ป่ากาชุมชนสาวงามละออ อยากมีแฟนสวยแล้วก็ให้มากินต่อ ที่เมืองโพไซ